มาต่อกันที่ชุมชนทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมครับไปที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องตามแนวคิดธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ หรือการขุดบ่อลึกเพื่อส่งน้ำเก็บไว้ใต้ดินเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ในการแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับชาวนา สามารถมีน้ำทำนาปรังได้ครับ ติดตามชมกันครับ
เป็นครั้งแรกที่สมพรอินทนูเกษตรกรในตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีตัดสินใจไถปรับหน้าดินในช่วงหน้าแล้งเพื่อทำนาปรังโดยใช้น้ำจากบ่อบาดาลซึ่งสูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ก่อนหน้านี้เขาและชาวนาในพื้นที่มองว่าการขุดบ่อบาดาลใช้เงินทุนสูงและอาจได้น้ำไม่เพียงพอต่อการทำนาในหน้าแล้งจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการธนาคารน้ำใต้ดินกับสถาบันวิจัยนิเทศศาสนคุณซึ่งพัฒนาองค์ความรู้การขุดบ่อน้ำลึกเพื่อส่งไปกักเก็บไว้ใต้ดินเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำบาดาลให้มากขึ้นเพียงพอต่อการนำมาใช้ในอนาคต
นาปังเป็นนาที่มันทำแล้ว เรากำหนดได้แน่นอน คืออาศัยนาปีนี่มันเจอภัยแล้งทุกปี ในช่วงประมาณปลายพฤษภามิถุนาเนี่ยจะบางครั้งก็กล้าตายมันแล้ง บางครั้งก็ คือปัญหามันภัยแล้งของเรามันมีทุกปี แต่คิดว่าถ้าเอาน้ำมีน้ำทำนาแบบที่เราไม่ได้อาศัยดินฟ้าคืออาศัยธรรมชาติเกินไปนี่ ผมคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับการทำนานี้ได้ดีมากครับ
ตำบลเก่าขามเป็นพื้นที่นำร่องเพื่อพัฒนาการนำน้ำใต้ดินมาใช้ในภาคการเกษตรเนื่องจากเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากแต่ในช่วงฤดูน้ำหลากเป็นพื้นที่รับน้ำมีลำห้วยไหลผ่านหลายสายซึ่งเอื้อต่อการขุดบ่อดักน้ำให้ไหลลงสู่ใต้ดินตามแนวคิดการทำธนาคารน้ำใต้ดินหรือ Ground Water Bank การขุดบ่อขนาดลึกที่ต้องใช้งบประมาณสูงได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรจากสถาบันวิจัยนิเทศศาสนคุณร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามซึ่งจะทำโครงการขุดลอกรวมทั้งปรับภูมิทัศน์แหล่งน้ำของชุมชน
พื้นที่ตรงนี้นี่เมื่อก่อนที่จะทำการขุดลอกทุกลำห้วย ในเขตของพื้นที่ตำบลเก่าขามจะถูกต่อต้าน จากพี่น้องประชาชนในชุมชนในพื้นที่ แต่หลังจากที่ทำโครงการนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวนี้นี่มีแต่คนอยากให้นายก ขุดแบบนี้ให้ทุกพื้นที่ในเขตตำบลครับ มันน่าจะเห็นผลเพราะว่าเราไม่ได้ไปบังคับว่าให้ชาวบ้านเขาขุด ชาวบ้านเขาประสบด้วยตนเองว่ามันน่าระบบนี้มันน่าจะดีกับเขานะครับแล้วก็ไม่ทำให้พื้นที่ของการเกษตรเสียหาย
เราจะต้องเปิดรับมวลน้ำเยอะๆคือท่านสังเกตว่า จะไม่มีขอบบ่อครับ น้ำอยากมาจากโรงเรียนก็เชิญ น้ำมาจากไหนก็เชิญคือลงได้ทุกที่แต่ที่ดีที่สุดก็คือต้องมาจากทิศเหนือ มวลน้ำเข้าทางทิศเหนือดีที่สุดครับ แล้วขุดลงให้ลึกก็แสดงว่าถ้าผ่านหน้าดิน ผ่านดินปนหินผ่านดินเหนียวนี่มันไม่มีอะไรแล้วที่จะมากั้นน้ำ เพราะหลังจากนั้นมันจะเป็นดินสีขาวเริ่มซุย ผ่านดินขาวนิดเดียวครับประมาณ50เซนเราจะเจอ เขาเรียกว่า bedrock ภาษาอังกฤษคำว่า bedrock ตัวนี้มันจะเป็นคำว่า aquifer คือหินอุ้มน้ำ
การขุดบ่อดักน้ำจากผิวดินให้ไหลลงสู่ใต้ดินต้องขุดถึงระดับความลึกชั้นหินอุ้มน้ำที่ระดับ 5-10 เมตรโดยตำบลเก่าขามเริ่มขุดเมื่อต้นปี 2558 ปัจจุบันมีจำนวน 10 บ่อกระจายตามจุดรับน้ำของลำห้วยสายต่างๆและที่นาของชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการเพื่อช่วยเพิ่มปริมาณน้ำใต้ดินให้มากขึ้นส่วนชาวนาที่ต้องการขุดบ่อบาดาลนำน้ำมาใช้ในภาคการเกษตรสามารถประสานขอความช่วยเหลือจากกรมทหารราบที่ 6 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์
ขุดเจาะน้ำบาดาลของกรมทหารราบที่ 6 ก็จะเข้าพื้นที่ณพื้นที่ตรงนี้สำหรับประชาชนที่จะ ร่วมทำกับผู้ใหญ่สมพรหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าสมพรโมเดลนะตรงนี้เราก็จะ นำชุด ขุดเจาะน้ำบาดาลเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตรงนี้
แนวคิดการทำธนาคารน้ำใต้ดินหรือ Ground Water Bank ถูกนำมาใช้ในบางพื้นที่ภาคอีสานมานานกว่า 20 ปี แม้จะยังไม่ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐ แต่นักวิชาการจากสถาบันวิจัยนิเทศศาสนคุณมองว่าแนวคิดนี้จะทำให้ระบบน้ำบาดาลมีความมั่นคงยิ่งขึ้นและเป็นอีกทางเลือกในการจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่นอกเขตชลประทาน
ครับเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยเหลือชาวนาให้สามารถมีน้ำทำนาปรังได้ในช่วงหน้าแล้งครับนำมาฝากจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ